สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายพี่น้องท้องปุ่งผู้ลุงแม่ป่าเอาอานนะเบาผู้แสบผู้สาวตะการหนาวเด้อครับมื้อนี้สั่นงัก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 อยู่
แมงจีนูนไข่มดแดงงามๆตรงๆอู้งามเลย อันผมถามเจ้าเนี่ยปลาขับของบ้านเฮามันอยู่น้ำหนามอีหยัง
นี่ละน้ำเขื่อนนี่
ฮะ
เขื่อนนี่เด้
เอาแม่นซะบ่มันบ่ได้อยู่ในน้ำโขงบ่
บ่
คือเอิ้นปลาขับของ <laughs> กุ้งฝอยหอยขมปลาบูใบอีหยัง โอ้ผักแป้นผักแป้น เสือซอยผู้เฒ่าไปเฒ่าไม่ยังขายเนาะบัดนี้เนาะ ผู้เฒ่าขายบักแตงขายแนวอ้อยไฟ บ่ขี่กระบองนี่บ่ บักแตงแม่ท้องเจ้าอยู่บ่ รักซื้อบักแตงซอยยายนะ ซื้อบักแตงซอยยายนะ กี่เด้อผู้ซื้อทั้งหลังหุยเด้อผู้ถือเงิน <laughs> อันว่าจ่ายเงินแล้วผมบ่มีแล้วเด้อผมเออทีโท กุ้งลำเซ่บ่กุ้งเซ่คืองาม มันเป็นตัวสีดำว่ะบางหม่องมันก็เป็นตัวสีขาว
เป็นกุ้งหางตัวแต่ว่าตัวสีดำ แต่ว่ามันสด
เป็นจะตำแซ่บ สดสดเต้นสุดโต เต้นสุดโต อยากวะ สิเขาเมี่ยงเขาหน้าอีกได้บ่เนี่ยซื้ออีหยังก็ได้ มันสิไปไกลนะพี่น้องซื้อเมื่อเขาซื้อเมื่อมันสิบ่ มันสิบ่ได้เฮ็ดกินหวกแล้ว หน่อไม้โลหกสิบอุ้ยผักหวาน ผักหวานปลาไหม งามๆเลย เฮ็ดผักหวาน เขาอันนี้ก็มีเขากำ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมาหาเลาะเบิ่งอาหารตามฤดูกาลหน้าหนาวบ่เหรอเขาจะเอิ้น ฤดูอาหารตามฤดูกาลยามแล้งคือยามหนาวตอนนี้เนาะ ยามหนาว ผักพร้าวหอมบ่นี่
ก็บ่หอมครับเพราะว่ามันหน่วยใหญ่โตใหญ่
บ่
พันใหญ่
อู้คือหนักดีแท้หน่วยเท่าใดพอ สามสิบบาท บ่แม่นบักพร้าวหอมเลยเอาบ่ เมื่อวานก็ไปเหมามาบักพร้าวหอม อืม ครับบักพร้าวแพงในยามนี่
แซ่บ
ครับผม
แซ่บแซ่บเหนียว แซ่บก็มู ว่าจังสันบอก
ปลาขอเหรอ
เจ้ากินให้เจ้าเร่งเร่งเฮาโลด เหนียวเอาหวานหวานเหนียวเหนียว
อยากรู้ว่าแซ่บบ่ซื้อไปซิมเบิ่งแล้ววะ
ซื้อไปซิมเบิ่งบ่
ซื้อไปซิมเบิ่งแซ่บโลด มันหนาวหั่นติมันตื่นสวย อิหยังคือมาหนาวยามนี่ก็ยังวะ
ยายหนาวหลายเย็น
เบิดปลาคอ
ปลาคอปลาคอนอกจากจะไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนี่
ปลาข้อ โอ้จะไปเฮ็ดปลาเดียวเดียว เฮ็ดบดแล้วก็หลายหลาย
นัวๆแล้ว
ปลาย้อนปลาหลดน้ำแม่แล้วครับพุ่นนะผักหวานงามๆ
สวัสดีครับผมเจ้าเห็นอันลุงแม็กเราบ่ครับ
สำบายดี บ่าวสัญญาอยู่ไสอีก
ไม่เราย่างเลาะมานี่
จะเห็นเราหรอวะ
ไปถ่ายเอาเล่าหน่อยหนึ่งมา
<laughs>
เราถามอยู่อันแม่ก็ไปกับต้นกล้าประจำนะ
บ่
ต้นกล้าบ่มาบ่
วัดสิเดี๋ยวไปหารอบังเรา เมื่อเราบ่เยอะนี่เมื่อเราบ่
เลาะมานี่ไหม
บ่
เจ้าเปิดอันเครื่องว่องเครื่องเสียงหันไปได้ยัง
หมายคือว่าจังสัตว์ ปลาเขาในว่าไปเบิ่งทั้งผุนทั้งผุนเป็นจังได
ข้างนั้นกับของหลายไข่มดแดงงามๆครับ
แม่น บ่
แล้วรอเบิ่งให้
โอ้
เรามาครับไอ้
กระตางาม มักตาล มกหยังล่ะอีแม่
หมกปลาซิวเด้อลูก
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
โอ้สุกแล้ว ให้เพิ่นกินแต่มกปลาซิวพุ่น ไข่มดแดงงามๆ ทั้งนี้เพิ่นสิมีไข่มดแดงมี บักหอยกับกี้มีจักจั่น ฮ้องเพลงให้ฟังนี้ เมื่อนั้นซื้อแล้วเมื่อนั้นนี่แม่ โอ้เดี๋ยวโท
ร้อยโตแปดสิบ
เอาอยู่อะ
ร้อยโตแปดสิบบาท
เมื่อนี้สิเข้าไปเมืองอีแม่มันบ่ได้เฮ็ด พ่อคนรออีกล่ะ
พ้อแต่คนหล่อนี่แหละไปตลาด
หนาวบ่ได้ก็ออกแต่เช้าแต่เสีย
เออแม่นตีสองตีสองต้น
ตีสอง
แม่นตีสองมานี่เออ
ปาด ข่อยว่าข่อยมาแต่เช้าแล้วเจ้ายังมาแต่เช้ากว่าข่อย
เออ
ตีสองแล้ววะ หาเบิ่งแม่ใหญ่เฒ่ามันเฒ่าหยังมาขายหน่อย
บ่มีหยังหัวนี่น้อย
โอ้
กระปูกะขายเบิดน่ะ
ข้าวหมากก็มีซะบ่
ค่ะ
ขายข้าวหมากพร้อม กินบ่เป็นติลูกก็ได้หันมักเบิ่งมักเบิ่งเนาะข้าวหมากกัน เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมเบิ่งจักหน่อยครับ อากาศหนาวพี่น้องบ้านเฮาลมหนาวลงฤดูเดือนมีนาคม ประมาณ ฮอดวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะลมหนาว โอ้ย โหดโพ มันก็ดีอยู่ดอกมันหนาวนั่น <laughs> มันก็ดีอยู่ครับไข้ก็ฮ้อนเด้ ผมว่านะแต่ว่าคันลมแห้งๆก็สู้บ่ไหว แล้วมาซื้อคือเราขายนี่
มาไปนี่มาแต่
ผมบ่
แม่น
ผมยางมาแต่ปั๊มน้ำมันพุ่นล่ะ ที่โทสุดยอดเลย ยามหนาวนี่ขายดีกว่าเก่าเนาะ
ครับผม
มันขายม่วน
แม่น ไปดีกูย่ำ
ขายดีคุณยาม ตลาดเสาอำเภอตะการพี่น้อง ตะการพืชผลบ้านเฮา ปีนี้บ่แม่นสิหนาวใส่สงกรานต์ซะบ่ฮึ ไปเบิ่งไข่มดแดงน้ำมัน เอื้อยแล้วก่อน แมงกินนูนไข่มดแดงงามๆตรงๆ อู้งามอยู่เลยครับ แมงกินนูนก็ได้กินนูนคือดำดีเนี่ยหวกกะหลายไข่มดแดงกะหลาย แมงกินนูนกะหลาย บางข้าวหลามก็มี เดี๋ยวคลิปนี้สิพาเบิ่งแบบ เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ ห่านแซ่บเดี๋ยวเอามาจะสิมาเบิ่งน้ำเราโอ้ย ปลาอีหยังเนาะนี่ปลาร่วมบ่นี่
จีนปลาอีสบจ้า
ปลาจีนปลายี่สบ ปลาน้ำหยังอีแม่
ฮะ
ปลาน้ำเขื่อนบ่
ปลาเขื่อนปลาน้องสานี่แหละกับจ้า
โอ้ปลาน้องสาปลาเขื่อนปลาน้องสานี่ล่ะติ
เขื่อนบ่ได้ดอกว่ามันปลาเขื่อนเขื่อนอยู่หัวบ้านบ่ได้ลงมันน่ะล่มหลาย
อืม มันหนาว
มันเอาอุ้ยส่วนหนึ่งก็ขึ้นหลายแล้ว
อุ้ย
แต่ว่ามันแห้ง
จังหวะ
เอาย่างหวาน ว่าตายที่มันโดดออกจากถุง
สมสมหวาน
ถุงว่าตาย
มื้อนี้เปิดประทุนเลยตัวนี้มื้อนี้ มันล่มเนาะ มันล่มทั้งพุ่นเด้เขาเจ้าขาเต้นยกอยู่ทางพุ่นนะ บ่กล้าเสี่ยง ไอ้แจ็คได้หวกมาขายบ่เจ้า
ได้ครับได้
หนาวเพิ่นไปสอนหวกยามฮ้อนไปยิงหนูได้กินนู่นไปซั่นล่ะ เออติโถ งาม
เลื่อนไปไต่จีโน่น
ๆมันนั่น มันคือเป็นกินนู่นกินนู่นดำบ่บ้านเฮาบ่แม่นกินนู่นแดงเจ้า
ตัวนี้เบิร์ดแดงๆยังมาก
แม่นบ่โอ้
ตัวนี้กำลังเบิร์ดหลัง
แล้วแต่ยาม ข้าวเมาก็มี ครับผมมันดังอยู่น้ำเจ้าเลย
ยังบ่คือบ่มีแต่ตัวเลขบ่มีรูปเลย
ยังเบิ่งรูปเจ้าของบ่
จักแล้วมันคือบ่มีรูปมีหยัง
เอาเปิดเปิดไปทางเดียว
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายพี่น้องท้องปุ่งผู้ลุงแม่ป่าเอาอานนะเบาผู้แสบผู้สาวตะการหนาวเด้อครับมื้อนี้สั่นงงงงงอยู่ อากาศแปรปรวนรักษาสุขภาพครับแต่สิ่งหนึ่งที่บ่แปรปรวนทุกมื้อวันพุธครับนั่งเจ้าคอใจแคคือเก่าแม่ค้าแม่ขาย ยายยังจักเป็นหยังเป็นหยังเนี่ย พ่อกับน้องต้นกล้าคือเก่าครับ โดนๆพ่อกันเทื่อนึง
ก็สิมาจอบพอ
คือจะได้ยินข่าวขึ้นไปทางพุ่น
ไปไสครับ
พุ่นแล้วขึ้นไปทางเทิงเหมือนนครพนมพนอกพุ่นนะ
เมื่อวานเขาก็มา
โอ้ยเป็นจังได๋ทางพุ่นตลาดนัดไทยลาว
เบิ่งผู้สาวลาวเขาเจ้านั่งน้ำงอดงอดอยู่
คือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่
ครับ
โอ้ย
แต่กะจันไม่
จะเบิ่งจะเบิ่งหลายได้มันสิติดคือข่อยข่อยมักเบิ่งผู้สาวลาวจ้ะจนได้ข้ามห้วยไปเบิ่งพุ่นแล้ว
มากับแม่บ้าน
ฮะ อย่าเอาเมียไปวะนี่ไปถ่ายผู้สาวอย่าเอาเมียไป บ่จักว่าได้คันเอาเมียไปกำลังสิอ้าปากในเมียก็สิเตะขาไว้ไง
โอ้ย
เดี๋ยวที่บอกชื่อว่าต้นกล้านี่บอก
ครับผม
ครับ
พ่อกับน้องต้นกล้าเพิ่นก็มาเลาะหาคลิปคือกัน
มาหาแม่ละง่ำเนี่ยมันนี่
เนี่ย
แม่ละง่ำ
โอ้ยยำหน้าพูนแม่ละง่ำ
นี่แล้วครับเราได้มาขายอยู่นี่แม่ละง่ำนี่ถามเราตีน่ะ
มันไม่ใช่ยามเด้ <laughs> หาเลาะแม่นละง่ำเอื้องใส่เอื้องเอื้อง
อึ่งอยู่เบิดแล้วครับยามนี่มันบ่มานี่มันหนาวเด้
บ่
มันหนาว
คือจังเห็นจะถ่ายลงเอื้องไหม
มือมีอะไรเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะมันหนาวแล้วเด้มันบ่ออ้กแล้วมันเบิด
โอ เบิดแล้ว
ครับ
เด้อแต่เอื้องเลือง
เดี๋ยวแต่อึ่งเรื่องนี่แหละคือผู้ไทย
นี่เด้นี่สิ้นฟ้านนี่คือว่าใช่นี่นี่ สิ้นฟ้านแห้งไม่ไงนี่โอ้ย
อันเห็นโตจริงแล้วเลย
ขายยังไงสิ้นฟ้าน
นี่นี่เท่าไหร่นี่แม่นี่
ห้าสิบ
สิ
มามาซื้อนี่น้ำเงินนี่
เนี่ยซื้อสิ้นฟ้านบ่ไปใบเขาดิ
แนวดังแนวดัง แนวดัง
ซื้อสิ้นฟ้าน เอา
ครับผม
ครับผมผมก็รอไปเรื่อยคือกันแหละครับมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาตรการแล้วก็สิไปเลี้ยงลิงพนาฝากติดตามน้องทรายเด้อครับต้นกล้านี่ล่ะแล้วก็หาเลาะ แถวนี้ล่ะอุบลบ้านเฮาคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองไปอยู่ไกล คิดเป็นอยู่ไกลคิดฮอดบ้านไม่ธรรมดาก็หาแนวเบิ่งบ้านเฮาตลาดบ้านเฮาจริงๆแล้ววิถีบ้านเฮาหรือว่าวิถีเมืองต่างๆเบิ่งได้ง่ายๆคือไปตลาด ว่าช่วงนี้
แล้วบาด
หรือว่าพื้นที่นี่มันมีหยังอุดมสมบูรณ์เนี่ยอันน่ะถ้าอยากรู้ว่าตลาดบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์บ่ต้องมาเบิ่งตลาด ถ้าตลาดเฮายังมีทุกอย่างก็แสดงว่าพื้นที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์นะง่ายๆคิดฮอดบ้านเฮาคิดฮอดความอุดมสมบูรณ์แนวแซ่บๆแต่เก่าแต่ก่อนกะตะการน่ะคู่น้อยยังมีขายเด้คู่
ผู้
คู่ยาขี้ซี่น่ะ ก็ยังมีอยู่นะ
ผมเหมาเมื่อละมื้อน่ะ
ฮะ
ผมซื้อน้ำเราเมื่อละ
อ่ายังหลายบ้านเฮาก็จังซี่แหละ
ก็ได้ใส่เหรียญบาท
ตะการก็ได้ อย่าลืมฝากเบิ่งซ่องเพิ่นเด้อครับผมเพราะได้เพิ่นค่าน้ำหมกน้ำมันเออทราบมันถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองไปซะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณลุงแม่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ไปครับคนป่วยลงเมืองคนบัดนี้
ยายเรากินอยู่บ่ข้าวโพด ยายเรากินบ่ข้าวโพดกินบ่ได้บ่อีหลากินบ่ กินบ่มานี่เรื่องมานี่ แซ่บอยู่บ่ข้าวโพดน่ะ แซ่บเอามาหนึ่งมานี่แล้วเวลามานี่ เอาให้แน่มันหนึ่ง ฝากหลาน ฝากลูกสาว หนาวอยู่บ่อีแม่
หนาวค่ะลมแห้งค่ะหนาว
หนาว พอหันพ่อ พ่อลุงแม็ก ลุงแม็กแล้วมาหลอกหึงเฮิงเรามาเทื่อหนึ่งเลย
เทือกเมื่อเนาะโอ้โอกาส
เออ
ถือว่า
หึงเฮิงเรามาเทื่อหนึ่งพ่อครูบาอาจารย์ครับถือว่าเราเป็นครูบาอาจารย์เด้
เราเป็นไอดอลผมเลยเนี่ย
พ่อได้เว่าพ่อได้ถาม ลุงแม็กก็ได้ เราบ่ได้ไปลาวนี่เรามาทางบ้านเฮา
ไปผมไปแล้วครับมัน
ครับผม
พาคนป่วย
สิไปใส่สีลงเมืองบ่
แม่นพาคนป่วยลงเมือง
ผมก็สิลงเมืองคือกัน
ไปหยังทั้งหมด
ลงไปซื้อของ เขาในเมืองในนา
พอดีเนาะพอดีเนาะพอดีทาง
ไปไปพอกันนะคุณล่ะ
โอเคครับ
บ่เขาว่าลิ้นบ่
บ่ได้เข้าครับ
บ่ได้เขา
มุ่งเข้าไอ้พุ่นน่ะโรงพยาบาล
โอ้ ป่ะป่ะครับผม
ครับผมไปแล้วครับ
ปูนงปูหน้า แก่นคูนหมาก ลักลัก มานี่มานี่ เอิ่นแต่ผู้จ่ายเงินเด้บ่ได้ถือเงิน <laughs> ซื้อหมากซื้อหมาก ขายเท่าใด
มีอยู่เจ้า
อันนี้เด้เท่าใดนี่
เจ้า
อันนี้ก็เศร้า
บาทมาก
เอาหมากนั่นอีเมียนะ เอามาฝากยายนะซื้อเอาหลวดจักบาทก็ซื้อ ซื้อหมากซื้อแก่นคูนอยู่บ่ เอาเอาอย่างละนั่นละเอาซ้ำพอแล้วเขียวอ่ะละ ซื้อดูอยู่อีเมียจังว่าบ่ได้ซื้อหลาย เห็นยามใดก็ซื้อ ไปดูนะ แนวดูแนวมัน ครับ ผมมาสวยแหน่จังหน่อยครับมื้อนี้เสาร์อำเภอตะการครับตลาดคิวรถ ตลาดคิวรถอำเภอตะการพืชผล
พ่อเขาเขาเห็นอันพ่อใหญ่เห็นเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน
ของเท่าใดอีพ่อ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ฝนบ่ตกคือตรงเร็วแท้เนาะ
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่ว่าแต่มันอยู่ริมน้ำบ่
แห้งแล้ง คันมันสิไข่แห้งแห้งแห้งแล้งแห้งไข่
เอาแม่นซะบ่
แม่น
ผมใจเข้าใจผิดว่าเหิงเด้นี่
บ่
ว่าแม่นฝนตกมามันสิตรงมันสิหยังนั่นน่ะ
หม้องนี้จุ่มน้ำอยู่ก็บ่ไข่
บ่
แม่น
เอาเป็นแนวเป็นแนวนั้นเนาะ
บ่ได้เกี่ยว มันเป็นแต่ไข่กับพันธุ์มันพันธุ์มันไข่เร็วมันก็ไข่เร็ว
โอ้เป็นน้ำมดแดงพร้อมโอ้เป็นความรู้ใหม่เลยผมว่าแต่ฝนตกมามันสิตรงมันสิตรง
นั่งอยู่กับพวกพ่อใหญ่อันค่ำอันเจ้าสงผัด
กำลังโซเหลีกันอยู่ไหมคะ
บ่อยากเมื่อยายน้องผัดแต่สกิดอ่ะ
มามามา
มามามา
แม่คือวังหัน
เห็นกันอยู่เห็นอยู่กับไอ้แม็ก
เออ
จักรจันทร์
จักรจันทร์บ้านเฮาค่ะ
บ้านเฮายังมีอยู่ขึ้นไปทาง นครพนมเริ่มอึดแล้วเด้
เริ่มเอิ้นแล้วแม่นบ่
อึดแล้วเด้ทางฝุ่นเขาเจ้าฝนตกเด้ โอ้อีแม่ข่อยคือได้ปลาคอใหญ่แท้เนาะปลาคอหนอง ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว ปลาซิว ได้ปลาหยังแน่แม่
ปลา
อันผมถามเจ้าเนี่ยปลาขับของบ้านเฮามันอยู่น้ำน้ำอีหยัง
นี่ละน้ำเขื่อนนี่
ฮะ
เขื่อนนี่เด้
เอาแม่นซะบ่มันบ่ได้อยู่ในน้ำโขงบ่
บ่
คือเอิ้นปลาขับของ <laughs>
มันข้ามคลองมา
มันข้ามของ
แม่
ปลาขาบของตัวน้อยๆหั่นเอิ้นชื่อบักใหญ่
อืม
ปลาขาบของ
มันข้ามคลองมาข้ามคลองมา
นั่นตัว โอ้ไปสอนเนาะ
แล้วมาอยู่อันนี้
เอาไปเอาไปอูเอาไปหยังก็แซ่บคือจังปลาซิวนี่บ่
เฮ็ดสมประจอมเด้
สมจอมกับปลาขับของนี่บ่โอ้สมพอมันแซ่บเด้อปลาหายากเลยนี่
แม่ แม่
สมปลาจอมกับปลาขับของเห็ดแสดงว่าหลายบ่ทาง
มาโดนแล้ว
หลายบ่ ห้องหยังเกาะ
นี่เด้เพื่อนทำแก่นี่
โอ้ทำแค่ทางนี้ก็ทำแค่คือกันบ่ โอ้ เขื่อนทำแค่แล้วไม่ได้เขื่อนไม่ได้ ไม่ได้ห่วย จักฟรี
จักฟรี
จักฟรี ของเท่าใดบุเราขาย
จักฟรีบ่
อันหน่อไม้บ่เฮือนยอดบัก
หน่อไม้เขาจ้ะ
หน่อไม้บ่
เขาซื้อแล้วเขาให้จักให้
โอ้เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ให้จักให้พร้อม
จ้า จักฟรีเลย
หน่วยเท่าใดบักพร้าวอีแม่
เอาสามสิบ
บักพร้าวอีหยังพร้าวหอมบ่
มันให้สี่สิบก็เอาว่าซั่น
บักพร้าวคือหายากแค่บักพร้าวหอมบ้านเฮาบ่บ่บ่ค่อยมีปานใด
มันพ่อบ่ค่อยเป็นปีนี้
อืม ไข่มดแดงเราก็งามๆเราไปจานมาห้องไอ้นี่
ไปจ่ายแล้วบ่ฮะ
ไปจานห้อง
ซื้อซอยนี้แล้ว
ซื้อหยังซอยเนาะคันว่าอยากกินหน่อไม้ก็กินบ่ได้มันค่าน้ำกะเพาะ
โอ้ย เป็นหยังได้ยังบ่เป็น
ค่าน้ำกระเพาะ
นี่ก็พ่ออีก
ส้มเนื้ออีหยังแน่บุ เดี๋ยวเด้อ ลังมีไข่มดแดงบ่เหรอ อีแม่ขายจังไดนี่
เก้าบาทสาม
ข้าวบ่นี่ โอ้
งามงาม
เอาเอาอันนึงก็ได้ซื้อซอย บ่ทันมีแนวเฮ็ดกินดอกกันแต่ว่าซื้อไปซะก่อน <laughs> ซื้อซอยยายเรา อยากกินแกงหน่อไม้ก็กินบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยใจแม่นคัก ค่าน้ำแต่กระเพาะ ดอกผักงามๆเรา เลาะมาทางนี้บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องอาหารตามฤดูกาลนั่นนะอาหารป่าก็หลายครับทั้งพี่เพิ่นไก่ป่าไก่ดงไก่ห้วยไก่ห้อง ได้ไข่มดแดงมาขายตึงๆคือเขา ประมาณจานละห้าสิบ แม่นแล้ววะ ห้าสิบบาททั้งนี้ห่อใบตองใบตองข้างไหนคือบ่ทันสวยทันเสยไปนี่ คือคัก ทางบ้านผมนี่ห่อใบตองห่อข้าวต้มก็บ่ได้แล้วมันสวยบ่ล่ะ อืมบางล่ม ลักเอาเบิ่งแม่เป้งลัก แม่เป้ง
เป้งเอาไม่เป้ง
อืม คันว่าแม่เป้งนี่ก็คือมันมันเป็นจากตัวใหญ่มาจากตัวนี้บ่แม่
แมนมันจะออกมาตัวนี้ล่ะ มันจังไม่เป้ง
มันไก่สิเป็นตัวมันเขาเอิ้นว่าแม่เป้ง
นี่นี่นะดูมันจะออกเป็นตัวนี้เห็นบ่ตัวนั่งตัวนั่งที่มันไม่เป้ง
โอ้นี่ เมียงอันนี้เฮ็ดเป็นเมียงเรียบร้อยตัวนี้ซอย
เรียบร้อย
ซอยผักอิหยังก่อนเขา
กินได้เลย
หัวเชียงไข่เนาะหัวเชียงไข่เมียงโอ้แต่เสียบแต่เสียบ
จะมือได้ละมือมันคุณละ
ได้ยังเลยมากิน
ว่าท่านได้หยังนี่ขายรถขายของว่าท่านเดียว
ฮะใส่ก็ห่านเจ้าอยู่ใส่เยอะนี่นะ
นั่นนั่นนั่นขาย ฝอยขัดหมอกับท้องนี่นี่นี่
โอ้นี่บ่
แม่นนั่นแหละ
ขายฝอยคัดหมอ
แม่น
แนวดูแนวมันตัวนี้
แนวรู้แนวมัน สั่นแหละ พูดไก่
ไก่บงไก่บ้านและบ้านเฮาก็ได้อาหาร มันแม่นอาหารหน้าหนาวหรืออาหารหน้าแล้งเนาะนี่เนาะยามนี่ หน้าหนาวนะพ่อเนาะ ได้ยังกินเป็นแต่แซ่บแท้นอทางนั้นนอ
วัดผงกะหรี่วัดกุ้งวัด
หันแล้วเนี่ยแซ่บกูมูก็สิเป็นจ้ำปลาแดกกันแหล้วแซ่บ อุ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คักแล้วเขาท่าเด้ ถ้าอีกก็กินข้าวไหมค่ะกำลังกินข้าว แต่ยังกินจำปลาแดกคือกัน โอ้ย อันนี้ฮั่นได้เบิดอยู่ <laughs> บักขามเฮาเบิดแล้วบ่เหรอ บักขามเปียกยังอยู่เนาะ หาได้ยังซื้อใส่แม่เราเนาะ
สมปะหน่อยสมปะหน่อย
สัญญาไปแล้วบ่เนาะบักบักยาง เออแล้วเฮาก็ว่างบ่บ่ฮะ มีอยู่บ่แนวนี้อยู่บ้านนี่แม่ บ่มีบ่มักหยังเขาเจ้ามักยางคือกันบ่ กินบ่ กินอยู่บ่ บ่กินกินบ่เป็น บ่โอ้
ใจหลายเดี๋ยวไปล้างก่อน นี่
เอาเอานี่ มีแนวเฮ็ดกินบ่นี่
เออแกงแกงใส่ไข่มดแดง
แกงหั่นล่ะ ข่อยบ่มีแนวเฮ็ดกิน
แล้วซื้อซอยเพิ่น บ่
เอาหน่อยแท้เอาใส่ถุงนั่น
ซื้อซอยเพิ่นบ่นี่
ซื้อซอยเพิ่น
วานแม่นเนี่ย
บ่มีแนวเฮ็ดกินดอกคัน
เอาให้เพิ่นยายน้องเนาะแม่
<laughs>
เพิ่นยายน้องคนมักเลาะเอาแม่
ไว้น้องมักเลาะ
เออแม่นแม่นแม่น ซื้อบ่ฮู้ว่า
ปลาแดกหอมเราบ่ทันได้เบิดอยู่ซื้อไปขวดก่อน เธอได้บักหอยหน่วยตึงๆแล้วบ่
เอาสามจานห้าสิบ
เจ้าจะเชื่อแล้ว นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่สามห้าสิบ สามห้าสิบอยู่ฮะ <laughs> ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เป็นหยังแล้ววะผักอีหุ่มครับอีหุ่มป่า
เมื่อกี้หุ้ม สิบบาท
อี สิบบาทบ่นี่ ผักอีหุ่มป่าต้นใหญ่ปานนี้เราก็ไปขึ้นไปเอา ข้าวปุ้นบ่ไป ตามสั่งตามสั่งลูกตามสั่งเมีย สั่งข้าวปุ้นว่าซั่นข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นตัวไป เอาอันใหญ่นี่ อันใหญ่เฮือหน่อยแล้วแต่ อันใหญ่หั่นล่ะเดี๋ยวเฮากินนะ ครับบ่เป็นหยังครับ
ผู้หนึ่งสั่งน้ำผู้หนึ่งสั่งตอน
หืม แล้วได้มุกหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ซุปบักมี่แนวมันยสีบ่มัก แต่ผมมักอยู่เด้อแซ่บอยู่
เพิ่นมาเพิ่นมาวิ่งนี่มันจากไกลลูกเลยว่าอ่ะเขาสันโยหวยไฟให้ให้เพิ่นเขาทั้งโขกจานทั้งสะบือ
โอ้คักแน่ครับใส่นอกกระตาหน่อยยายเราไปอยู่ไสมื้อนี้โอ้อยู่นี่ก็มีอยู่พุ่นก็มี ขนมขนมพูนเขาเจ้าญาติกระตาหน่อยก็อยู่ทางหลัง โอ้คักแน่นะครับข้าวเมาก็มี บรรยากาศบ้านเฮาครับตลาดทุกเช้าวันพุธอำเภอตะการพืชผลครับอุบลราชธานี ยิงนี่ยังมาขายเนาะมื้อนี้เนาะ คา
หลายอย่างอยู่จ้ะ
ไข่มดแดงผักหวาน หน่อไม้
บ่ได้ขายพอบาท
ขายข้าวต้มยังยาย
ข้าวต้มหมูจ้ะ
จักบาทนี่
สิบบาทค่ะ
อันละสิบเอาเศร้า
โอ้ย
นี่ยังคือว่าคือสร้างสิได้ขายบะ ใช้แล้วคุณจ่ายเงิน
มาขายได้
แซ่บแล้วห่อแบบโบราณเลย ขนมข้าวต้มนี่แหละ จะแซ่บวิธียามเช้าตลาดยามมื้อเช้าครับ คิวรถอำเภอตะการพืชผล